สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์มังสชาติครับ จาก Plant3Dtutor นะครับ วันนี้จะมีtutorial เล็กๆ เกี่ยวกับการนำ 3D Part นะครับ มาขึ้น บนใช้งานบน Paper Space นะครับ โดยจะมีการให้รายละเอียดต่างๆ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Flat Shot หรือว่า พวกทำ Profile Part ต่างๆ นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมีโมเดลก่อนนะครับ มีโมเดล 3D อะไรก็ได้นะครับ อย่างผมก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็มีการ set up ข้างหน้ากระดาษไว้แล้วล่ะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอเคลียร์รูปเก่าก่อนนะครับ ก็ drag นะครับ เดี๋ยวผมขอลบรูปเก่าทิ้งก่อน ลบแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนในส่วนของ workspace นะครับ ใช้เป็น 3D modeling นะครับ แล้วทีนี้เรามาเริ่มใช้งานกันที่ ribbon layout นะครับ จากนั้นนะครับเรามาเลือกใช้งานในส่วนของ base นะครับ เพื่อที่จะดึงเอาตัวโมเดล 3D ออกมานะครับ โดยการเลือกที่ from model space นะครับ แบบนี้ ก็จะดึงโมเดลเข้ามาละแต่เพิ่งวางนะครับอย่าเพิ่งคลิกซ้าย เดี๋ยวเราจะปรับสเกลก่อนนะครับ สเกลตรงนี้ก็จะใช้เป็นสเกล สัก2ต่อ1แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็คลิกซ้าย 1 ครั้งเพื่อวางนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ทางขวามือนะครับ เขาก็จะปรับวิวต่อไปนะครับ จะเป็นวิว ด้านบนนะครับ อีกด้านหนึ่ง พอเลื่อนลงมาเขาก็จะเป็น isometric view นะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็นสเกล2ต่อ1นะครับ เมื่อสิ้นสุดนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้ว enter พอวางเสร็จก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแสดงทำการแสดงผลนะครับ โดยที่คลิกที่รูปที่ isometric ตรงนี้นะครับ เรามาเลือกการแสดงผลที่นี่นะครับ edit view นะครับ แล้วก็นี่ฮะมาเลือกลองเลือกแสดงเป็น shade นะครับ with visible line นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็มาลองตัด section ดูนะครับ ใช้คำสั่ง section ที่นี่นะครับ เลือก view ต้องการนะครับ แล้วก็ section ตัวแรกนะครับ ก็อาจจะเลือกจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ enter นะครับ แล้วเขาจะ generate view ออกมานะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ exit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนเฉดของภาพตัดดูนะครับ ให้เรามาเลือกที่ edit view นะครับ จากนั้นมี selection เกิดขึ้นนะครับ ก็มา select ที่ view นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาปรับนะครับ ตรงนี้ ลองเลือกเป็น shade with visible and hidden line นะครับ นี่ครับเขาจะแสดงผลแบบนี้นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะเป็นการให้งานบน Paper Space จาก 3D Model ของเราแบบง่ายๆนะครับ ส่วน Dimension ก็ให้บน Paper ได้เลยครับผม